สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2023 กัน โอเคสำหรับยูโรนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ราคา pullback กลับขึ้นไปถึง resistance zone นี้นะครับ ซึ่งเป็น area ที่สำคัญใน short term time frame เนื่องจากว่าถ้าราคานั้นเบรกโซนนี้ขึ้นไปได้ จะเปลี่ยน bearish phase ไปเป็น balance phase นะครับ เพราะฉะนั้น seller ไม่ยอม พอราคาขึ้นไปถึงที่นี่ seller กลับเข้ามา defend ที่โซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าราคาจะไม่สามารถลงไปทำ new low ได้ แต่การที่เราเห็น seller ยัง defend โซนนี้อยู่ short term ก็จะเป็น bearish phase เหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยมีข่าวสำคัญก็คือ FOMC Minute ตอนตี 1นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Big Move จะเกิดขึ้นหลังจากข่าวสำคัญนั้นออก เท่ากับว่าก่อนที่ข่าวสำคัญจะออก มีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ balancing เพราะฉะนั้นตราบใดที่ราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ pre-market resistance zone ทั้ง 2 level นี้ seller control market อยู่แล้วมีโอกาสที่ราคานั้นจะลงไปถึง initial support หรือ break initial support ได้ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับ นี่คือตัวอย่าง ยิ่งราคาลงไปใกล้กับ medium time frame low มากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเห็น reaction ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น seller ที่ sell มาจากด้านบน take profit หรืออาจจะเป็น stronger buyer กลับเข้ามา active ที่บริเวณนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าราคาเบรกลงมาใต้ initial support จำเป็นต้องระมัดระวังในการ hold short side ให้ดีนะครับ นี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์ต่อเนื่องจากวันจันทร์นะครับ buyer กลับเข้ามา active ที่ balance area low ซึ่งเป็น good trade location สำหรับ buyer เรารู้อยู่แล้วนะครับ พอเมื่อวานนี้ buyer ก็ยัง active อีกที่ value area low นะครับ เอาราคาขึ้นไปสู่ value area high ตาม market structure เป๊ะนะครับ จากนั้น seller กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่างที่เห็นราคาติดอยู่กลาง balance area เป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่รู้ดีกันอยู่ ควรรอ good trade location นะครับ ด้านบน good trade location เริ่มต้นตั้งแต่ initial resistance ขึ้นไปจนถึง balance area high ส่วนด้านล่างนะครับ good trade location เริ่มต้นตั้งแต่ value area low initial support แล้วก็ balance area low ก่อนข่าวสำคัญก็คือ FOMC minute ตอนตี 1จะออกเนี่ย โอกาสที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ตรงกลาง balance area ก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ ทองคำเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อราคา pullback กลับขึ้นไปถึง pre market resistance แล้วก็เป็น yesterday VPOC เราเห็น seller กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นการที่เราเห็น seller active ที่ pre market resistance zone ซึ่งเป็น the most aggressive resistance นั่นคือสัญญาณ weakness นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นราคาลงมาทำ new low ได้สำเร็จ แต่ก็อย่างที่เตือนเอาไว้แล้วว่า พอราคา break initial support จำเป็นต้องระมัดระวังในการ hold short เนื่องจากว่าราคาลงมาที่ target หลัก ใกล้ target หลักแล้ว หรืออาจจะเป็น target หลักแล้วก็ได้ มีโอกาสสูงที่ seller ที่ sell มาจากด้านบนจะ take profit หรืออาจจะเป็น stronger buyer กลับเข้ามา active ก็ได้ อย่างที่เห็นราคา pullback ขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้คำถามสำคัญนั่นก็คือ move นี้ที่กลับขึ้นไป เป็น stronger buyer กลับเข้ามา active หรือเป็นเพียงแค่ seller ที่ sell มาจากด้านบน take profit เท่านั้นนะครับตราบใดที่ราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ pre-market resistance ทั้ง 2 level move นี้อาจจะเป็นเพียงแค่ seller take profit เท่านั้น หรืออาจจะเป็นเพียงแค่ weak buyer กลับเข้ามา active เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์สูงที่ราคานั้นจะกลับลงมา test initial support อีกรอบหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามที่นี่คือ area สำคัญเป็น medium time frame low ตราบใดที่ยังเบรกไม่ได้ โอกาสที่ buyer จะกลับเข้ามา active ก็ยังมีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าข่าวสำคัญในวันนี้เป็นผลบวกกับทองคำนะครับ กรณีที่ราคานั้นเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ ก็จะเท่ากับว่า move นี้ที่กลับขึ้นไปเป็น stronger buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นถ้าเบรกขึ้นไปได้ bearish phase ก็จะจบลงนะครับ แล้วตลาดจะกลับเข้าสู่ balance phase ใน short term นี่คือทองคำดาวโจนส์นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ seller กลับเข้ามา active ที่ pre-market resistance พอราคา break initial support รวมถึงเป็น value area low ด้วย เราก็รู้ทันทีนะครับว่าตลาดจะมุ่งหน้าไปที่ไหนนะครับ นั่นก็คือมุ่งหน้าไปที่ balance area low แล้วหยุดที่นี่ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวโจนส์กำลังเทรดอยู่ที่ main inflection point ขอบล่างของ balance area 20 วัน เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ราคายังไม่สามารถเบรกแล้ว hold ใต้ initial support ได้ จะยังมีโอกาสอยู่นะครับที่ buyer จะกลับเข้ามา active ที่บริเวณนี้ แล้ว target ในระยะสั้นก็คือ initial resistance zone กรณีที่ราคานั้นเบรกแล้ว hold ใต้ initial support ได้ balance phase นะครับจะต้องเปลี่ยนเป็น bearish phase ใน short term เท่ากับ seller control market target ของ seller นะครับ นั่นก็คือที่ medium time frame low บริเวณ support zone นี้ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับ ถ้าลงมาที่นี่ โอกาสสูงที่เราจะเห็น reaction ไม่มากก็น้อย เนื่องจาก medium time frame ยังอยู่ใน bullish phase อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องไม่ลืมนั่นก็คือวันนี้มี FOMC minute ตอนตี 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนข่าวสำคัญออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวโจนส์เกี่ยวข้องโดยตรงกับ FOMC minute มีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบแคบๆ หรือถ้าพยายาม break down อาจจะยังไม่สำเร็จก่อนข่าวออกก็ได้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ